ครับสวัสดีครับทุกคนอยู่ผมไม่รู้วันนี้ผมจะมาสอนทำไอเซน V3 นะครับ เพราะตอนแรก ให้ไปโลก2นะครับผม ตอนนี้เขา รีใหม่นะทำเกาะใหม่เกาะแรกรีใหม่ นะแล้วไปตรงนี้จะเป็นที่ ไปโลก2นะไปโลก2ก่อนนะ โอเคพอเรามาถึงแล้วนะให้เราตามผมไม่ได้เลย เฮ้ยไม่ต้องหรอก ให้เรามาเกาะหิมะตรงนี้นะครับผมแล้วเราเดินขึ้นมาตรงนี้เลย เจอกับตัวนี้ให้เรากดไปเลย เราจะต้องซื้อนี้มานะผม ไปตรงขวาด้านล่างฮะ ซื้อไปแล้วนะเกียนก็ได้นะ ผมซื้อมาสัก5 อันนะ เราก็ไปเกาะตรงนู้นเลย พอเรามาถึงแล้วให้เรามาคุยกับตัวนี้เราจะมีไอเซนอยู่นะ กดไปเลย มันจะมี ลูก อย่างเงี้ย แบบเนี้ยนะทุกคน แบบม่วงๆอย่างเงี้ยแต่ว่าด้านบนจะเป็นม่วงๆด้านล่างมันจะเป็นแบบมีคราบเลือดหน่อยนะทุกคน 1% นะโอกาส drop นะ คูณ2เข้าไปก็ไม่รู้เหมือนกัน กดเสกได้เลย
舐められては困るな。波動の
โอ้ย
黒い。
ไม่ติด อ่ะ โอ้ทำไมชอบลืม เปิดฮาคีวะ โอ้ย โดน มันเป็นไง
舐められては困るな。舐められては困る。
เสียงดังไปหน่อยนะทุกคน โอเคจะ drop ไหม ไม่ drop โอเคแล้วผมเดี๋ยวตัดไปตอนที่มัน drop เลยแล้วกันนะทุกคน โอเคนะครับตอนนี้มัน drop แล้วฮะ มันจะเป็นลูกบอลอย่างนี้นะครับผมนี่นะเป็นสีแดงๆแบบนี้เลยฮะ เนี่ยเป็นแบบนี้เลย มันจะมีคราบเลือดติดอยู่นะฮะ ขั้นตอน สุดท้ายนะครับผมให้เราวาร์ปไปที่เกาะ น้ำแข็งเนี่ยเหมือนเดิมอะ แล้วก็ ซื้อ ลูกบอลม่วงๆแบบนี้ เอาซื้อมานะแบบนี้นะ50 อันนะผมซื้อมา50 อันเลย พอซื้อมา50 อันแล้วให้เราว้ามาที่เกาะนี้นะฮะ ถ้าใครมีผลประตูนะ แล้วก็เดินไปตรงนี้จะเจอเสาแล้วก็กระโดดขึ้นไปเลย พอเรามีลูกบอลแบบนี้แล้วก็ ลูกบอลแบบนี้50 อันนะผม ให้เรานะมากด กับไอเซน V3 เลยนะทุกคน เนี่ย ใช้ตังค์25 ล้านนะกดค้าไปได้เลยนะแล้วก็จะได้ดาบไอเซน V3 มานะ เดี๋ยวเก็บใส่กระเป๋าก่อน นี่นะคือไอเซน V3 นะทุกคน ผมจะมารีวิว skill Z นะทุกคน การปล่อยคลื่นเหมือนสายฟ้า อย่างนี้เลยโอ้ ไกลขึ้นด้วยนะทุกคนหรือเปล่าก็ไม่รู้ skill X นะผมเป็นการสร้างเสาขึ้นมานะบอกเลยโคตรใหญ่ นะโคตรใหญ่เลย นี่ครับโคตรใหญ่ skill C นะผมจะเป็นการเหมือน ดูดลงอะครับเนี่ย นี่เลยโคตรกว้างนะ skill V นะผมเป็น skill นั่งบัลลังก์ อย่างนี้เลยนะทุกคน
舐められては困るな。波動の九十黒ひつぎ。
บอกเลยโคตรกว้างนะทุกคนอย่างกว้าง โอเค นี่คือวิธีการทำ อ้อยลืม skill หนึ่งอ่ะ จะเป็น skill อะไรวะ skill สุดท้ายนะจะเป็นการเพิ่มเลือดนะทุกคน นี่เลย แล้วก็จะมี สายฟ้าอย่างนี้ โอเค นี่คือขั้นตอนในการทำไอเซน V3 นะทุกคน ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย See.